ทุกคนเรามากินข้าวแล้วเราก็ไปตักบลูเบอรี่ต่อ <laughs> เอาเห็ดมาเก็บเราก็ไปตักบลูเบอรี่ต่อทุกคน
Yes, just home to get energy.
ใช่ <laughs> กินหน่อยแล้วก็ไปสองตายาย ทุกคน
No.
มาเข้าป่าอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่เราเก็บเห็ดไปแล้วป่าเดิมจ้ะมาตักบลูเบอรี่ต่อทุกคน <laughs> ตักบลูเบอรี่ก่อน คือ ลูกมันสดๆเลยอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ตักก่อน ตรงนี้ลูกใหญ่ๆเลย ขอมะนาวนะคะ โห ดีใจมากวันนี้ ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งบลูเบอรี่เลย ได้ยินเสียงเครื่องบินไหม โอ้โห ต้นเตี้ยๆนี่ โอ้โห ดกมาก เต็มแล้ว เอาอีกนิดนะ ทุกคน แป๊บเดียว
Yeah.
ดู
I fix this. I do this, mama.
นี่ ตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนู้น มานี่ดิ
Lucas pausa.
ลูกใหญ่ๆเลยทุกคน
Yeah, nice. And dry, then it's easy to clean.
ใช่ เพราะว่า เดี๋ยวหออีกแกอันนี้ เดี๋ยวเบลิกัมมันเนาะ เก็บออก Rensa upp här Gömma liten.
Ja, ja. Ja, exakt. Ja, jag fixar det sista bara.
Så สวยไหมทุกคน Kan du ta lite bilder?
Vänta, så.
Så här, färdig.
Vänta, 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 jag ska ta en bild till. Varför har du ingen bild för?
Trycka då.
Jag gör ju det, men det händer ingenting.
Jo, det är nog.
Nej.
Du fick femแล้วเนาะ
Okej.
ได้เห็ดสอง ดอก
Men ska jag ta bort dem då?
อ๋อ ta bort ได้เห็ดสองดอก โอ้โห ทุกคน นี่ แป๊บเดียว
Ja, två lingon, eller?
ใช่
<laughs>
สาม
Ja.
ไปต่อ จริงๆ ไม่ให้แกช่วยนะทุกคน แต่ว่า แกก็รีบอยากกลับบ้านเนาะ มันก็ต้องช่วยกันไงทุกคน โหอบปะเสดู
Ja, jag ser det. Jag måste ju komma fram.
โอ้โห ทุกคนดูดิ ดูบลูเบอร์รี่ทุกคน ดู ดูจ้ะ ลูกไม่ใหญ่แต่ก็ได้อยู่ ตักไปเถอะ อันนี้ของป๊าป๊า โอ้ อันใหญ่ ๆ เลยพ่อ
Yeah.
อันนี้ของแม่
Yeah. Papa win this time.
โอ้ you win this time เหรอ
Yes, first time.
เหรอ โอเค เดี๋ยวให้ป๊า ป๊า
Because I start before you.
เหรอ
<laughs> Yeah.
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าเก็บจ้ะทุกคน
Yeah, I fix.
อ่ะ
Yeah. Blueberry machine is in the wood again.
มาจีนกระปุดนี่แหละ
Machine kaput. I think machine working good.
ต้นมันเล็กมากอะต้นมัน
Hey, after we put picking hat, we go home and put gasoline in you. What's the problem?
<laughs> ต้นมันเล็กอะมันต้องก้มเยอะอะโอมียะ
Yeah.
Og så det gjør vondt i ryggen.
Yeah, you cannot sit,
Det er ikke noe bra.
but you cannot sit like Thai style anymore.
ใช่
Before.
คือต้นมันเตี้ยมากอะ ทุกคน
That's the problem. The blueberry bushes should be higher,
ใช่
so you can standing up.
นึกว่าจะไม่ได้เก็บบลูเบอร์รี่อีกแล้วทุกคน พอมาดูเห็ดนะ เสียดายบลูเบอร์รี่ก็เลยต้องเก็บเห็ดด้วยเก็บบลูเบอร์รี่ด้วยทุกคน <laughs> ได้เต็มตะกร้าแน่ๆวันนี้ โอ๊ย
Take it easy.
โอเค แป๊บเดียว ดูทุกคนนี่นี่นี่ ปะ นี่ Se här.
Mm, det ser maskarna.
Så här. Det stora.
Mm.
เอาให้ป๊าป๊าทำ Gå och se att det har det เห็ดเหลืองdär.
Ja, 1, 2, 3, 7, 8 stycken.
7ดอก อ่าฮะ เอาอันนี้ก่อนทุกคน นี่เอานี้ก่อน
Vänta, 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 vänta.
อันนี้ของแม่จ้ะแป๊บเดียว
Och så, pappa.
ป๊าป๊า <laughs> ไปเอาเห็ดเหลืองทุกคน นี่เห็ดเหลือง อีพ่อบ่เห็นได้จ้ะ อีแม่ว่าอู้พี่ อู้ ทำไมเมื่อเช้าเราไม่เห็นนะพ่อ ฮะด่าบุตรตา โอ้ นี่ทุกคน ได้เห็ดเหลืองอีกแล้วจ้า ทำไมเมื่อเช้าเราไม่เห็น เมื่อเช้าเราก็เดินฝั่งนี้นะ <laughs> 4ดอกตรงนี้ นี่อีกจ้ะ5ดอกตรงนี้ 6ดอกน้อย <laughs> โอ้ย โอเค เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ นี่จ้ะ เฮ้ย คักแน่จ้ะ นี่ 2 3โอ้ 4ตรงนี้ 5ตรงนี้ โอ้ย ขาด 5ดอกนี้ ก็เอายากแท้สัว โอ้ย 6สวยเลย 7ขาด 8แต่10ดอก เก่า โอ้ เกือบ20ดอกได้ ว้ายคักนี่
Hello, what you doing?
ตรงนี้ลูกใหญ่ๆเลยทุกคน
Det var lugnt.
ทุกคนเราเอาเห็ดรวมกันเลยนะ
Ja.
เอาเห็ดรวมกันเลยอะ
Ja.
ไม่เป็นไร
No problem.
อ่ะพอ
Ja.
ดูทุกคน ฉ่ำๆเลย ลูกมันสุกมากแล้ว แต่ถ้ามาเดือนหน้าก็คือมันจะไม่มีใบ มันจะตักง่ายกว่านี้เยอะ แต่ว่ามันก็เละอ่ะทุกคน เพราะว่ามันสุกมาก
Jag fixar det, mamma. Ta bättre du plockar.
เหนื่อยอยู่นะ ไมชีนนี่ไม่ไหวแล้ว ไมชีน <laughs> ไมชีนแก่แล้ว
Mm.
ได้อยู่เพราะ
Ja. Ja.
ได้อยู่ทุกคน
A lot blueberry here. Lite högre buskar också, eller hur?
ฮะ
Lite högre buskar.
โอ้ Kom hit pappa.
Mm.
ดู ดูทุกคน
Ja, total blue.
ดู ตักง่ายมากไม่มีใบ <laughs> หล่นเลยอ่ะ นี่ ลาวเอาเลยจ้าบ่ต้องไปเลือกมันจ้ะ มันบ่มีเวลาเลือกหรอกจ้ะ เลือกแต่ใบออกก็พอ
Jag går så där.
โอ้โห ล้าวทีเดียวหมดเลย โอ้โห
Här var mer här. Här.
โอ้โห
Just for 3-4 minutes, yeah.
ใช่
2 minutes.
โอ้ยเหนื่อย
Yeah.
เล่าเอาเล่าเอาพี่น้อง มันก็เลยเหนื่อยนิดนึงอ่ะ
Lot of leaves.
ให้พ่อเก็บไป
Yeah.
ต้องตักอย่างเดียว
Put a little bit mama in you, then it's no problem to go on.
Ikke med.
Nej, nej.
Vi skal ikke heller tenke på.
Nej, nej.
<laughs>
Det är skillnad om jag ska sitta på ett ställe hela tiden och vänta, då kan man göra det, men inte när man ska gå runt.
อ๋อ
Shit, you're picking a lot now.
Vänta.
Ja.
Lite grann till.
Ja, det är massa kvar, mamma. Kolla till vänster om dig där.
Ja, jag vet.
Nej.
อีกทุกคน อีกนิดนึงได้ไหมได้อยู่โอเคปะ
Ja. Nu.
เหนื่อยไหมถามใจดู ดูทุกคน
Du har 3 minuter, mamma.
เอา
Så det är bra. Man har 3 minuter plocka där på. Men det var för allt på att samla på en ställe.
อ๋อ
Väldigt bra.
ใช่ เราไม่ต้องย้ายไปไหนไกลๆเลยทุกคน มันอยู่รอบตัวเรานี่แหละต้นบลูเบอร์รี่อะโอ้ยขออภัย เราเมื่อเช้าไป เรามาเก็บเห็ดใช่ไหมตรงนี้แหละทุกคนบริเวณนี้แหละ แล้วก็ เรากลับไปกินข้าว เพราะ เมื่อเช้าเราไม่ได้กินข้าวไงเรากินแต่กล้วยมา แล้วก็ดื่มน้ำ เรากลับไป วันนี้ ก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วก็เลย เสียดายบลูเบอร์รี่ ก็เลยบอก เดี๋ยวเราเข้ามาอีกบอกพ่อ แต่ก็เกรงใจแกทุกคน ก็เลยไม่ค่อยอยากให้แกตักเท่าไหร่ แต่มันก็ต้องมีคนช่วยไงทุกคนนี่ สวยไหม
Nice.
สวยมาก เอาไปเทให้ป๊าป๊าเท
Jag häller i det på en gång.
อ่ะ
Jag kan hälla i nu. Se. Yeah, nice.
โอ้สวยมาก
Yes.
ไปน้อยเดียว อ่ะเดี๋ยวให้พ่อเก็บ
Yeah.
ต้นมันเตี้ยทุกคน นี่ใหญ่เลย นกไอ้นี่อ่ะทุกคน นกหัวขวานอ่ะที่มัน
Mm.
เจาะไม้ใช่ไหม ตึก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  ตึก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  ทุกคนได้ยินไหมเหมือนเสียงไอ้เนี่ยตึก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  เสียงสนุกดี เออนั่นไงหาป๊าป๊า
You see it?
Dad som det har ikke banda นี่ทุกคนนี่เห็นไหมนี่ นี่ นี่ มันเจาะ <laughs> นกอะ เราก็ว่าเสียงอะไรเสียงอะไร เราก็หันมอง
Shit, he must have Alvedon, he get headache.
<laughs> มันไม่ get headache ดอก
Eller paracetamol is called, yeah.
อยู่นั่นแหละจะ get
Tylenol.
เจ็บคอ
<laughs>
ดูจะเจ็บเก็บคอเงยดูมันอะ หาที่ให้ป๊าป๊าเก็บเพราะว่าไม่อยากให้แกก้มมากที่ตรงโพ้นนี่แหละ โพ้นนี่ได้หลายเติบอยู่เด้นี่ นี่ บอกป๊าป๊าว่าตรงก้มหลาย เฒ่าแล้ว สงสาร Hvis vi ikke kommer en gang til นี่โอ้เสียดายมากเนาะป้าปะ
Va?
Hvis vi ikke kommer en gang til og plukke นี่
Mm. Ja, men det var
følge så
För 2 veckor sedan var det inget bra alls med blåbär.
Nej.
Bara små gamla torra.
Ja. Det kommer etter hvert
Massa regn.
ใช่ ส่วนของเรานี่ วางนี่ก่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทุกคน นี่ เดี๋ยวให้ป๊าป๊ามาเก็บจ้ะ นี่ เล็กๆ ใหญ่ๆ ก็ต้องเอาไปเสียดายมันจ้ะ นี่ นี่ ทุกคน อันนี้มีน้ำนะทุกคน ในกระเป๋านี่เราต้องมีน้ำมีอะไรกินเนาะ มาป่า อย่างน้อยๆก็กระปุกใหญ่เลยน้ำอะ เห็นแล้ว Så du kan rensa ut.
Ja.
โหยังมันเลยทุกคน ยังมันเลย
Hackspett stickar nu för vi är för nära mamma.
ฮะ
Fågeldrag du, åk därifrån. Han slutar jobba.
มันดึกแล้วเนาะ
Ja.
พูดว่าอะไรคะเนี่ย
Det är trädet. Bra för. Sen grön.
ขนาดฉีดแล้วนะยุงอ่ะ
Me first, but maybe it's full after I do this.
เลย
Or maybe not.
โอ้แม่เอาแต่ขยะมา
Yeah. But you have whole forest with you.
แม่เอาแต่ ถามว่าอีพอพ่ออย่างยัง อีพอบอกว่าพ่อแล้วล่ะ เมื่อยแล้วดิ ก็ได้ยุโยแช่แข็งไว้ทุกคน ตามที่บอกไว้ปั่น น้ำผลไม้ จริงๆถ้าแบบว่า คือมันห่างแล้วล่ะ หมายถึงว่ามันก็ยังมีอยู่แต่มันก็ห่างอะเนาะ ถ้าขยันตักหน่อยอะ ก็ ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยต่อวันน่ะ ก็ตักได้นะทุกคน ก็ได้เต็มนี่แหละ แต่นี้เรามา1 ชั่วโมงนะป้าป่าเอียนทีมะ
Ja, typ.
เออ
Ja.
เอียนทีมะ
Men det är ju som 3-4 minuter att plocka blir en del. Och sen tar det ju 5 minuter att gå runt och hitta nytt. Och sen plocka 3-4 minuter.
โอเค เราจะเดินล งไปนะทุกคน
Ska lägga in.
แต่ ว่าเราก็จะตักไปด้วย
Ska lägga in.
เออเด็กพอเอาเห็ดออกไงทุกคน เอาเห็ดออกได้หลายดอกอยู่ นี่ เราก็จะตักไปเรื่อยๆ แล้วก็จะออกไปเลย ให้ป้าป๋าถือครุตาม อุ้ยวัดตัน โอ้สตัง
Jag ser.
ไปมด อ้าวเราจะเดินออกแล้วนะทุกคน แต่ก็ตักไปจนเรื่อยๆจนออกนู่นแหละได้อยู่ได้อยู่เมื่อยแล้วล่ะได้อยู่ นี่จะออกยังมันอยู่ทุกคน
Mm. Jättekonstig firma. <laughs>
อายไปไป
Vänta. Mm. Mm. Oh, last one today.
เลยได้เยอะเลย
Yeah.
เยอะเลยทุกคน โอ้ยเมื่อย
Ja. Men det är så jätteäckligt varmt idag också. Så fuktigt varmt, eller hur?
มันอบอ้าวไง
Mm.
มันฝนจะตกคืนนี้อะทุกคน มันเลยอบอ้าวมันร้อน แล้วเราใส่เสื้อแบบหนาด้วยเพราะว่ากันแมลงอะไรอย่างนี้เนาะ มันยิ่งร้อนทุกคน ฉีดยุงไปแล้วนะ แต่กลัวเห็บนี่แหละที่สุดเลย เห็บนี่กลัวมากเลย ฉีดทั้งเห็บ ฉีดทั้งยุง โอ้ย
Där, nu.
เออโตบักย่างไงเอายุงเบิง
Ja.
ขอโทษ เฮ้ย กัดเอาเจ็บขนาด
Are you gonna carry like this?
แบกขึ้นหัวกลับบ้านได้บ่
Can you släppa båda händerna?
<laughs>
Can you lose both hands?
โอ้ไม่ได้
Yeah.
<laughs> ทุกคน ได้อยู่ ปีนี้ก็ได้อยู่ ได้ทั้งเห็ดแล้วก็ บลูเบอรี่ทุกคน
Blueberry and some เห็ด. Yeah. เห็ดเหลือง and เห็ด what other?
อันนี้เห็ดผึ้งขา ลาย
Ja, så. Mm.
สีส้ม
สีส้ม
นี่
Mm.
ผึ้งลายสีส้ม
Ja.
ไปทุกคนกลับบ้าน ไปทุกคน แต่หลายอยู่ ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ กลับบ้านเรา หนุ่มๆรออยู่ ปีหน้าไม่ต้องคิดนะว่าจะไอ้นี่หรือเปล่า เขาคงจะตัดหมดนะจ๊ะ ก็ภาวนาว่าเขาจะไม่ตัดเราจะได้มีเห็ดเก็บบ้าง นั่นแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน มีก็เก็บ ไม่มีก็ไม่เก็บ ผ้าลักเกิดตอนใดเนาะเห็ดเนาะบ่มาแค่2 อาทิตย์เองมึง ไม่มา2 อาทิตย์เน่าจนเหม็น คลุ้งป่าเลยเห็ดอ่ะ โอเคจ้ะทุกคนฝากคลิปไปซ้ำนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะไปล้างเห็ดล้างบลูเบอรี่ เก็บทำความสะอาด นะนั่นแหละ
Här luktar konstigt.
ฮะ Vad sa du?
Nej, det luktar konstigt här.
Luktar เห็ดไง
Ja.
เห็ดอาบิลิกัมเมนโซสเมนเต
Ja.
อยู่ เหม็นเห็ดแล้วสิเหม็นอีหยังล่ะ อีพ่อเอ้ย เพิ่นว่า มันเหม็นแปลกๆเพิ่นว่าเบิ่งหั่นน่ะ สิบ่เหม็นแต่แปลกจังใดเน็ตเห็ดมันเน่า พี่น้องจ้า โอเคจ้าฝากคลิปส่ำนี้จ้าท่านผู้ชม บ๊ายบายจ้า